ສະບາຍດີ ກັບມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ Keolammone ວົງດາລາເນາະ ມື້ນີ້ຂ້າພະເจ้าจะมาแนะนำวิธีการใช้งานอ่า OneDrive เนาะ OneDrive นี่เป็นของ Microsoft เนาะเป็นแอปหนึ่งที่ว่าเราเก็บข้อมูลไว้ในอ่า Cloud เนาะไว้ทางอินเทอร์เน็ตพุ่นแหละเนาะเราสามารถเอาข้อมูลอ่าอยู่ไสก็ได้ที่ว่าเรามีอุปกรณ์เข้าถึงเนาะเป็นต้นแม่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์อิหยังต่างๆซี้เนาะอ่าโดยทั่วไปแล้วเนาะทาง Microsoft จะให้ข้อมูลอ่าเฮาเซฟลงใน Drive หั้นเนาะบ่เกินห้ากิกก็คือว่าให้ความจุนั่นแหละเนาะให้ความจุห้ากิกเนาะห้ากิกก็ถือว่าหลายเติบเนาะคันเฮาใส่เอกสารใส่รูปใส่หยังเนาะแต่ว่าอ่าถ้าแม่นไผใช้เมลองค์กรเนาะตัวอย่างว่าคือเฮานี่เนาะใช้เมลองค์กร Army นี่เนาะเป็นสมาคม Army นี่เนาะเฮาจะได้ความจุของ OneDrive นี่พันกิกเนาะก็คือหนึ่งเทราไบต์เนาะพันกิกนี่เฮาใส่เพลงใส่ไฟล์ใส่หยังได้หมดเนาะใส่โปรแกรมอ่าถือว่าหลายแล้วเนาะเออเหลือใส่เพิ่นแหละคันผู้บ่เฮ็ดเกี่ยวกับวิดีโอเฮ็ดเกี่ยวกับอันนั้นแท้ๆเนาะก็ถือว่าอ่าแนะนำให้ใช้ OneDrive นี้เนาะถือว่าเป็นอ่าบ่อนเซฟข้อมูลที่ดีแล้วก็ปลอดภัยเนาะเราจะเอาข้อมูลเข้าใน OneDrive เนาะตัวนี้เราจะมาสอนใช้แอปเนาะจะบ่สอนใช้ผ่านเว็บอ่าแม่นไผเคยใช้อยู่แล้วนี่อาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะอ่าเราจะบ่มาแนะนำวิธีการติดตั้งอิหยังเนาะตัวนี้เพราะว่าอ่าตามปกติแล้วเราติดตั้ง Office ไปเนาะ Office ไปแล้วมันจะมี Microsoft PowerPoint Microsoft Word Microsoft Excel สิเนาะ Microsoft อ่า Outlook บ่แล้วก็มี OneDrive สินะมันจะมีมาอยู่แล้วนะเนาะฉะนั้นเราจะมาสอนวิธีการใช้งานเลยเนาะวิธีการใช้งานก็มีแต่ว่าเปิด
O.
ขึ้นมาเนาะ
eleven of seventeen.
เปิดอันน่ะ OneDrive แหละเนาะ
N. E. Level one. OneDrive. App.
นี่ OneDrive แอปเนี่ยเนาะแล้วเราเราเอามาไว้หน้า
Press right to switch. One level one.
desktop เบิ่งเนาะ
Run as a open file. Unpin from open file.
ให้เห็นหน้าตาเนาะ
Programs. Program. Con Bluetooth device B. D. Desktop.
นี่
Pro.
สร้างมาแล้วเนาะ
O. OneDrive two of eighteen.
นี่ตัวนี้เนาะ OneDrive นี่เนาะมีแต่ว่าเราเปิดเข้าไปแล้วมันก็ให้ใส่อีเมลกับ password แล้วก็ถือว่าเราก็สามารถใช้งานได้แล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้านั้นอ่าล็อกอินไว้แล้วเนาะเวลาเข้าไปมันก็จะเป็นโฟลเดอร์นี่แหละเลยเนาะมันใช้ง่ายๆ ตัวนี้มันจะบ่ซับซ้อนหยังหลายนี่
Teams. Infernet. Microsoft Teams chat.
มันจะคล้ายคือกับอันน่ะอ่าไฟล์อยู่ในคอมพิวเตอร์เราเลยเนาะเราสามารถก๊อปแล้วก็วางข้อมูลนี้มันจะอัปอัปเดตหรือว่าอัปโหลดลงในอ่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า cloud อัตโนมัติเนาะที่ว่าเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่เราสามารถก๊อปข้อมูลเข้ามา ข้อมูลเราก็จะอยู่ใน
OneDrive four of four.
นั้นเลยเนาะตัวอย่างว่าเราจะ <coughs> เอาข้อมูลเข้ามาเนาะ
Run dialog D. Colon.
ข้าพเจ้าไปไปเอาข้อมูลก่อนตัวอย่างว่าเนาะเอาข้อมูลเข้ามาใส่
Desktop list.
Disk D. Local disk D O. Office eleven.
Office นี่ซะเนาะ
Office. Items view list. Keo two of twenty-six. three point two zero one nine. Dot docs. สิทธิของคนพิการ Docs twenty-four of twenty.
สิทธิของคนพิการในตัวอย่าง
Desktop.
ว่าข้าพเจ้าจะเอามาใช้ใน OneDrive นี่เนาะ
Google OneDrive two of eight.
เข้าไปแล้วเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์มีอย่างต่างๆได้เลยเนาะ สามารถ <coughs> Shift Control N บ่สร้างโฟลเดอร์ได้เลยเนาะ
Selected new folder. New folder edit. Selected new folder.
นี่เราก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์ไป
K E O.
เราบ่อยากใส่โฟลเดอร์เราก็ปะไว้ใส่ก็ได้เนาะอ่า มันจะอัปโหลดให้อัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ
Keo two of five.
ตัวอย่างว่าข้าพเจ้าเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้เนาะ
Items view list. สิทธิของคนพิการ Docs one.
นี่เราก็รอท่าหน่อยนึงมันก็อัปโหลดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะคันไฟล์บ่หนักเป็นรูปเป็นเอกสารจังซี่เนาะแล้วบัดนี้ วิธีการใช้งานก็คือเราเอาอ่าเมลไปเข้าล็อกอินเข้าคอมหน่วยใดเนาะใน OneDrive ตัวนั้นเนาะมันจะอัปโหลดขึ้นมาเนาะมันจะเห็นไฟล์ให้เราเราก็สามารถก็มาใช้งานได้เลยเนาะและวิธีมันจะสะดวกก็คือเราปันแบ่งปันข้อมูลอีกเนาะแบ่งปันข้อมูลตัวอย่างว่าเอออยากให้หมู่เนาะอยากส่งให้หมู่สินะเราก็สามารถก๊อปลิงก์ให้หมู่ดาวน์โหลดเอาก็ได้ ตัวอย่างมันนี่เนาะมันมีไฟล์อยู่นี่แล้ว <coughs> เราอยากให้ให้หมู่เราเนาะข้าพเจ้าจะไปหลายๆไฟล์ตัวนี้ซะเนาะมันก็ตัวเมื่อกี้มันก็อัปโหลดไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้
Software four five.
ซอฟต์แวร์นี้มันมีหลายๆอย่างซี่นะเนาะเราจะเอาโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งตัวนี้
Windows ten. Chrome setup.
ส่งให้หมู่เฮาดาวน์โหลดตัวอย่างว่าเนาะตัวอย่างว่าเขาอยากได้โปรแกรมนี้เนาะ
L. K. Keo Adobe Acrobat Pro X V ten point zero.
ให้เฮาคลิกขวาใส่แล้วก็ไปหา View Online
Open O. Share with stop. Open with extract files. Extract here. Extract to Keo. Share S. View online B.
นี่ View Online เนี่ยเนาะเฮาเข้า View Online หลังจากเฮาเข้ามาบอนไฟล์เฮาแล้วเนาะคลิกขวาแล้วไปหา View Online มันจะเข้าไปหาอินเทอร์เน็ตพุ่นเนาะ
X V ten. ไม่ระบุชื่อ
จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเนาะ
Blank.
นี่เขาจะเห็นไฟล์เฮาอยู่ อันนี้มันอยู่อินเทอร์เน็ตแหละนี่นะ เมื่อกี้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้
Button my file.
แต่ว่าเฮาเฮาแชร์นี่มันจะเอาเอาอยู่อินเทอร์เน็ตนี่ เพราะว่ามันจะมีลิงก์ให้เนาะ
Menu. Zero select.
ตัวอย่างว่าเราจะเอาโปรแกรมใดเนาะ
Type col blank. Name column blank. Modified blank. Modified by column five.
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าพเจ้า
Menu button Submit. Installer. One selected. WhatsApp setup X X file.
ตัวอย่างว่าเอา WhatsApp นี่ให้หมู่โหลดซะเนาะ
V L C. WhatsApp setup.
นี่เฮาอยากได้โปรแกรมตัวใดเนาะ อยากได้ลิงก์โปรแกรมตัวใดให้หมู่โหลดเฮาก็คลิกขวาเนาะ คลิกขวาจากโปรแกรมนั้น
Share selected item with other
แล้วมันจะมี
Copy link link. Manage access four of twelve.
Copy link
Download five of twelve.
ดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลดนี่หมายความว่าเราดาวน์โหลดเอาโปรแกรมมาใช้เราโหลดเองเนาะ
Delete six of twelve. Move to seven of copy to eight of rename nine of automate submenu. Version history.
เราก็สามารถ
Details. Preview one of twelve. Share share select.
เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ แชร์บ่หรือว่า rename บ่เปลี่ยนชื่ออย่างต่างๆ
Copy link link that others can use to access.
แต่ข้าพเจ้ามักเฮ็ดตัวนี้หลายกว่าเนาะคันส่งให้หมู่ก็
Manage act. Copy link link that others.
Copy link นี่เลยเนาะเฮาไปวางไว้ WhatsApp วางไว้ใส่ส่งให้หมู่ก็ได้เนาะตัวอย่างว่า
Manage. Copy link link that others can use to access Selected item three of twelve.
Copy link. แล้วเราก็คลิกเข้า
Files or items.
Copy link นี้เนาะแล้วมันจะขึ้นมา
Copy button focus.
ให้ Copy เราก็กด Copy button อันนี้
Clickable. Share link.
Link dialog.
นี่ก็เฮาเฮาจะได้ copy อยู่แล้วเนาะตัวอย่างว่าเฮาเฮาเอามาวางไว้ Notepad แล้วเฮาลองเบิ่งเบิ่งเนาะ
T. Level one notepad. Notepad. App. Prep not.
นี่เนาะ
Untitled. Notepad.
นี่จะเป็นลิงก์แบบนี้
Colon slash slash armyinfo hyphen ny dot sharepoint dot com slash colon u colon slash
ฉะนั้นเราจะดาวน์โหลดตัวอย่างว่าเนาะคันถ้าว่าเราอยากดาวน์โหลด
Notepad dialog. Do you want to save
เราก็เข้าเข้าลิงก์ตัวนี้ไปตัวอย่างว่าข้าพเจ้าจะ
Run dialog type selection remove.
โหลดเนาะสูนะหมู่ส่งมาให้แล้วเนาะเราก็ enter เข้าไปหรือว่าติ๊กเข้าไปแล้วเนาะ
ชื่อ Google Chrome. OneDrive for business documents
มันจะขึ้นมาจังซี่
For business.
วิธีการดาวดาวน์โหลดเนาะ
Armyinfo. My SharePoint dot com slash personal.
นี่มันจะขึ้นมา
Share share the selected item. Open button.
นี่
Open button focus. Download button.
มีปุ่มดาวน์โหลด button เราก็กดดาวน์โหลด
กำลังดาวน์โหลด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
นี่กำลังดาวน์โหลด เนาะใช้ง่ายๆในการแชร์ไฟล์หรือว่าอ่าส่งไฟล์อย่างต่างๆ ให้กันหรือว่าดาวน์โหลดสินะเนาะ
Download button focused.
แล้ววันนี้เรามาเบิ่งอยู่ดาวน์โหลดเนาะเราดาวน์โหลด WhatsApp ได้เมื่อกี้เนาะ
Overview list. OneDrive two of eighteen. T. This P C three of eight.
มันจะอยู่ห้องดาวน์โหลดนี้เลยแหละ เข้า This P C ไปแล้วก็
D. D. Download row one.
ดาวน์โหลดนี่เนาะ
Downloads. I, max audio. ยังไม่ยืนยัน สามแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อย
ยังโหลดบ่ทันแล้วนี่เนาะยังไม่ยืนยันนี่แล้วมันจะขึ้นตัวเลข
Map. ยังไม่ยืนยัน สามแสนห้าหมื่นสี่ Software. One. อยู่ระหว่างการดาวน์โหลด Dialog. ออกจาก Chrome. ดาวน์โหลดเป็นสิ่งที่ดาวน์โหลดไว้ Edit. Blank.
นี่มันไล่เปอร์เซ็นต์เนาะหลังจากโหลดแล้วมันก็จะมาอยู่ห้องดาวน์โหลดนี่เนาะแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยถ้าหมู่เฮ็ดเป็นดอลลาร์ไว้เราก็แตกไฟล์เนาะใช้ง่ายแล้วก็บ่ซับซ้อนเนาะก็สามารถ
Chrome.
อ่า
Google Chrome.
นำไปใช้งานกันเนาะพี่น้องเนาะกับ OneDrive เป็นแอปหนึ่งที่สำคัญในการเฮ็ดเวียกร่วมกันต่างๆเนาะอ่าโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เราจะใช้ระบบ Microsoft เป็นส่วนใหญ่ในการเฮ็ดเวียกในองค์กรแล้วแหละเนาะมันจะมี Microsoft Teams Microsoft Outlook OneDrive พวก Microsoft Teams บ่ SharePoint เมียงต่างๆหั้นนะเนาะเราต้องได้ใช้งานตัวนี้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะขอบใจสำหรับการติดตาม